สวัสดีพี่น้อง FC สุภูสุคนเด้อครับ มื้อนี้ก็พบกับหนุ่มเจษคือเก่าเลยครับพี่น้อง เป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับ เดินทางกลับบ้านสงกรานต์นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 11 แล้วนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ 11 แล้ว พี่น้องหลายท่านก็ทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผม เดินทางกลับบ้านก็ขอให้พี่น้องทุกคนเดินทาง ตลอดปลอดภัยนะครับพาคุ้มครองนะครับ ผม มื้อนี้ก็ทักทายพี่น้อง สวยๆนะครับ ผม ทายง้อได้คอไข่เบิ้งนุ่มเจียจะไปตัดหญ้ามาให้มันเบิ่งนั่นครับ นี่ก็ นุ่มเจียก็เลี้ยงอยู่ในคอกนะครับ ผมพี่น้อง เลย ถ่ายพี่ให้น้องเขาเบิ้งนะครับ ผม แต่ก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวนะครับก็มีพี่น้องเขาหลายท่านนะครับ ผมก็ทักทายกันเข้ามาเนาะ นุ่มเจด เป็นยังไงกลับไปอยู่บ้านนะลาออกจากงานไปอยู่บ้าน5-6 เดือนแล้วเป็นยังไงวะสั่น ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเพราะว่าพี่น้องหลายท่านก็ ติดตามนุ่มเจดมานุ่มเจดก็ขอบใจหลายๆนะครับ ผมก็ติดตามนุ่มเจดมาตั้งแต่อยู่โรงงานนะครับ จนตอนนี้นุ่มเจดก็ออกมาอยู่บ้านได้5-6 เดือนแล้วครับ พี่น้องมาซื้องัวเลี้ยงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆท่านนะครับ ผม แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่กำลังเดินทางกลับภูมิลำเนากลับหาพ่อหาแม่กลับบ้านเกิดนะครับค่ะขอให้คุ้มพาคนเจ้าคุ้มครองนะครับ ผม วันนี้ก็นุ่มเจก็เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาฝากกันคือเก่าแล้วครับ พี่น้องเนี่ย นี่ก็เป็นให้เป็นสวนของนุ่มเจนะครับ ผม ตรงนี้นี่ครับเป็นแปลงวัดนาเกษตรของนุ่มเจนะครับนุ่มเจได้ขุดร่องรอบน้าไปแล้วครับ ผม ขุดร่องรอบน้าไปทั้งพูน ขุดร่องรอบน้าไปครับ พื้นที่เกือบ3 ไร่ครับ นี่ร่องกับเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังครับ ผม นี่ก็ มาทักทายพี่น้องก่อนเขาเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันที่ 11ยังไงก็ขอให้พี่น้องเขาเดินทางปลอดภัยสู่ทุกคนนะครับ ขับรถก็ระมัดระวังครับแต่ก่อนนุ่มเจก็เป็นคือกันครับ ผมอยู่โรงงานเนาะ แล้วก็นุ่มเจก็อยู่โรงงานคือกันสิฮอดสงกรานต์แต่โอ้ใจจดใจจ่อพี่น้องสงกรานต์ปีใหม่เนี่ย ย่านบ่ได้กลับบ้าน ย่านโรงงานบ่หยุดย่านเขาบังคับไปเฮ็ดโอทีแต่ก่อนนะครับ แต่สุมื้อนี้นุ่มเจก็ออกมาอยู่บ้านเต็มตัวนะครับ ผม นี่ก็ทางว่าให้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาหลายท่านสู่งานนะครับ ผมเพราะว่าอยู่ไสก็สู้กันคือเก่าแหละครับ พี่น้องก็สู้กันคือเก่า สู่งานสู่หยังคือเก่านะครับอยู่บ้านก็สู้ คือเก่าแต่ว่าก็สู้ตามหน้างานของเขานะครับ บรรยากาศ นี่ก็น้ำเจียดครับ ผมเป็นบ้านสวนครับ นี่ก็เป็นสาน้ำก็แห้งไปแล้วรอบนึง พอดีก็ไปได้ไปสูบมาไว้ใส่อีกว่าจะใส่ บ้านสวนน้ำเจียดจะพูดครับ นี่ครับบรรยากาศที่คอก ลูกชายนี่ครับ งัวหน่อย อุ้ยบักนั่นผมว่าเทศพ่อพันธุ์พี่น้องเนี่ย บักเพชรมงคล เพชรลูกชายอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปย่างเบิ้งในคอกครับพี่น้องครับ ฝนของก็ ออกไปบาง มือวานก่อนนี่สุโขทัยฝนตกอยู่ได้พี่น้อง ทางบ้านไกลบ้านไกลเป็นยังไงนะครับผมพี่น้องเขา พอมีอยากเห็นว่ากินบ่ครับผม นี่ก็ฝนตกไปบางงานก็ตกกันไปติดๆ 2-3 มื้อนะจะตก ทั่วทุกภาคอยู่นะครับเพราะว่ามันพายุเข้าเนาะ เดี๋ยวเจขออนุญาตมุดเข้าไปครับผม โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งจะคู่หนึ่งทั้งพี่เลย มันมากินอยู่พี่ครับนี่ ตัวนี้น้ำเจียดเพิ่งซื้อเข้ามาไปเพราะท่านโดนครับที่ว่าถ่ายคลิปไอพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ กินหญ้าน้ำเจียดตัดหญ้าให้ก็ลาให้มันครับ มีคอกอะเพราะท่านแข็งดีเลยครับผม เมื่อวานก่อนฝนตก เมื่อคืนกับลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย ว่ามันหลังกับข้าสิออก <laughs> นี่ลูกสาวน้ำเจียด อันนี้ใช่อ่ะเขากล้องก็พอมา โอ้ย โอ้ พี่น้อง <laughs> ตัวนี้โอ้ไปกินหญ้ากินหญ้าทุกกินหญ้า กินหญ้าต่อนะครับผมพี่น้อง <laughs> มักอยากให้หยอก มักครับ มักเฮียง ให้น้องเดินน้ำเจียดผ้ายางเบิ้งข้างในคอครับผมนี่ <laughs> ตัวนึงครับ คอกเละครับพี่น้อง ฝนตกบางปกี่หมื่นนะครับ นี่ก็บรรยากาศในคอกว่าน้ำเจียดครับนี่ ตัวนี้ที่น้ำเจียดเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้องเนี่ยนี่ครับ นี่ น้ำเจียดเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับ <laughs> กำลังกินหญ้าอยู่ บรรยากาศในคอกครับพี่น้อง ครับชายโอ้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  มันก็เหรียญน้ำข้นครับพี่น้องบางทีมันเหรียญแห้งว่าตัวใหญ่เนาะ ไปกินหญ้าไปลูกไป ไปกินหญ้าต่อไปลูกไป บักเพชรมันซื้อบักเพชรมงคลครับ พี่น้อง มาหาคนอีกแล้วมักเหรียญเนี่ยเขามาไกลว่าอะไรเด้อ มักหยอก เดี๋ยวผมเจียดผ้ายางไข่เบิ้งคอคุณครับพี่น้อง ในคอคุณครับเป็นง้อผูครับผม ง้อผูสี่ตัวที่น้ำเจียดซื้อมาวางพระท่านโดนครับ น้ำเจียดเอาไปคอกนี้ครับพี่น้องน้ำเจียดขออนุญาตมุดก่อนครับ เอ้ย กำลังกินยากันครับ ตัวนี้น้ำเจียดว่าที่ตั้งซื้อมันบักหมูครับ นี่ตัวขาวเนี่ย มันกินเก่งพี่น้องตัวที่น้ำเจียดทาคลิปมันนอนหลับมื้อนั่นแหละครับน้ำเจียดทำให้มันตาย นี่พี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องก็มีพี่น้องหลายท่านมาเบิ่งว่าอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์อยู่ เดี๋ยวเพิ่นจะไปขายงัวตัวเก่าเพิ่นออกก่อนเพิ่นว่า สิไปซื้อตัวนี้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ นุ่นเจจะตั้งซื้อมันบักหมู นี่ต้องพูดอีก2ตัวครับพี่น้องนี่ นุ่นเจตัดหญ้าแพงก็ลาให้มันกินบ่ได้ปล่อยออกไปเลี้ยงครับชุดนี้ ตัวแม่ก็บ่ได้ปล่อยไปหลายมื้อแล้วครับ บ่ค่อยได้ปล่อยออกไปเลี้ยงตัดหญ้าให้มันกินนะครับผม บรรยากาศในคอกครับพี่น้อง ตัวนี้เขาเจ้าก็ว่าสิไปเฮ็ดพ่อพันธุ์อยู่เพิ่นมาเบิ่งไว้นี่ครับนี่พี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่กำลังเดินทางก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะครับเดินทางกลับหาพ่อแม่กลับหา พี่น้องกลับหาภูมิลำเนาเขานะครับผมช่วงเทศกาลนะครับจังไดก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวผมเจียดพายางกลับไปเบิ่งอีกทั้งพุ่นเช็ครอบครับพี่น้อง ตัดหญ้ามันกิน เจียดขออนุญาตมุดกลับครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ก็กำลังกินอยู่ครับ บักเพชรมงคล <laughs> พอพันน้ำเจ็ดไว้แต่คุ้มฝูงครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องเฮายามสายๆนะครับ วันที่11เริ่มสิอิ่มแน่กันแล้วเริ่มสิอิ่มกันแน่แล้ว อ้วนตุ๊บ พูดนะ มีแต่ตัวอ้วนเป็นหมู แม่เล่ครับนี่ลูกมันกำลังกินนมอยู่ ขอบคุณกับผู้ตัวหนึ่งที่น้ำเจียดพาไปเบิ่งนั่นแหละนี่กับบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆเนาะอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ แต่นี่ก็ นี่น้ำเจียดก็ฟังเสือมาฟังว่าท่านตัวครับนี่ ลูกกำลังกินนม เดี๋ยวน้ำเจียดก็จะลาพี่ลาน้องเข้าไปก่อนนะครับผม จึงได้ก็ขอให้ พี่น้องเขาสมุทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับ บ่เจ็บบ่ป่วยนะครับผมพี่น้องท่านใดที่กำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องเจดก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ